พระปีนเสายังไม่มาการมั้งครับลูกน้องยังไม่ส่งข่าวนะครับ ลูกน้องยังไม่ส่งข่าวนะครับว่า ท่านจะมาการหรือเปล่าถ้ามา ธรรมดาก็มาได้นะครับแต่ถ้ามาทำพิเรนมาปีนทรงปีนเสา ก็บอกว่าให้ใช้ดุลพินิจเอาครับว่าจะถวายอะไรท่านนะครับ คือ มองคนอื่นไม่ดีอย่างเดียว นะครับมองคนอื่นไม่ดีอย่างเดียวนะครับ มองตัวเองถูกอย่างเดียว นะครับ ไปออก พูดถึงพลตำรวจโทเรวัชนี่เหรอ คุณภาพของเราไอ้ส้นตีน กูเกษียณมาแล้ว นี่ผมอุตส่าห์เรียกท่านแล้วนะ ต้องเรียกไอ้ส้นตีนแล้วมั้งมาเนี่ยนะฮะ เรียกท่านแล้วเนี่ย ไอ้ชิบหาย เอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวแล้ว ชัก เก่งนะมึงเนี่ย มันต้องพิจารณาตัวเราเองที่ว่าเราบกพร่องอะไร เราไม่ดีตรงไหน มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ยทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่พระ นะครับ ผมไม่ทำแล้วครับผมมองจะคอยห้ามนะครับ ผมจะคอยห้ามมีอะไรเนี่ยจะบอกเฮ้ยอย่าไปทำ หยุดนะ ห้าม ถ้าใครไปทำร้ายผมก็จะจับ ช่วยจับส่งพนักงานสอบสวนด้วย <laughs> นะครับ แต่ผมอยากให้มันจบไง ไม่นั้นก็ออกมาเห่า ว่างปุ๊บ ก็ออกมาพูด อาตมาแหมกูละหมั่นไส้มึง นะครับ จริงมันไม่ใช่ประเด็นผมอะเขาเป็นประเด็นขัดแย้ง อ้าง พระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนา ไปว่า ไออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับ ผมไม่รู้อะแต่กูฟังมึงพูดกับอาจารย์เบียร์พูดกูฟังอาจารย์เบียร์มันลื่นหูกว่า กูเห็นหน้ามึงกูก็ปวดทั้งขี้แล้วไอ้ นะครับ เห็นหน้ามึงเนี่ยกูก็แม่จริงๆอ่ะ ดูโง่เฮงก็รู้แล้วว่าใครกันล่อน นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันยังไงอ่ะ แต่ผมว่าไออาจารย์เบียร์ผมมองมันจะสอนผิดสอนถูกผมไม่รู้อ่ะแต่ผมดูแล้วมันสนุกสนานนะครับแล้วมันก็แทรก หลักธรรมแลกสัก ไอ้หลักธรรมะเข้ามาแต่กูฟังมึงแล้วกูธรรมะคืออะไรแม่ มึงไปถามพ่อมึงไปว่าธรรมะคืออะไร ฮะ ถ้ามาคุยกับผมไปออกรายการคุยกันถ้าจะถามผมว่าธรรมะคืออะไรผมจะถามว่าแล้วมึงรู้ไหมว่าวิสามัญคืออะไร วิสามัญฆาตกรรมคืออะไร โอ้ท่านอย่ามาถามไอ้พระหานี่ให้ผมอารมณ์เสียเลยนะครับ ถามกวนตีนน่ะถามตอบไม่ตรงใจมันก็นั่น นะครับ ธรรมะคืออะไร ผมจะถามวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า แล้วมันก็จะไม่ดี คือมึงเสือกห่มผ้าเหลืองอะนะครับ ห่มผ้าเหลืองพอเราไปพูดไม่สมควรก็ไม่นั่นนะครับ ถ้าจะไปออกรายการกับผมก็มึงสึกก่อนแล้วไปออก สึกก่อน ไม่นั้นผมเห็นมันผมก็ต้องยกมือไหว้เพราะผมไหว้ผ้าเหลืองเนี่ย นะฮะ แม่ เลือกผมเลือกอาจารย์เบียร์ครับ ผมเลือกอาจารย์เบียร์นะครับ มันหน้าตามันสดชื่น หน้าตามันสดชื่น นะครับ ตอนหลังนี้ก็ดีหน่อยนะ คือพอพูดอะไรเนี่ยมันรู้สึกไอ้ พระปีนเสาไฟเนี่ยก็พูดสุขุมขึ้นนะครับ ไม่รู้ครับถ้าใครมาถามผมว่าธรรมะคืออะไรเนี่ยผมจะถามกลับไปเลยครับผมไม่ตอบว่าธรรมะคืออะไร ถามว่าวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า นะครับ มันเก่งใครเก่งมันเก่งคนละทางนะครับ มันแย่แล้วครับคือต้องประเมินสถานการณ์นะครับ โดนตบมั่ง โดนถีบมั่ง ต่อไปมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆไง มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆคนทำเขาไม่ได้คิดว่าแกเป็นพระ เขาคิดว่าเอาผ้าเหลืองมาคุมหาแดก นะครับ เราอย่าคิดว่าเป็นพระสินะครับ คือมัน วัดปฏิบัติมันก็ไม่ได้ไอสัตว์ขับรถเก๋งไปบิณฑบาต เอาเงินที่ไหนมาซื้อรถเก๋งอะมันก็ไม่เข้าท่าแล้วกูก็ไม่ใส่บาตรแล้ว วัดอยู่ไหนก็อยู่ไม่ได้ แล้วมาจีบปากจีบคอพูด มันไม่เข้าท่า ไปเดินธุดงค์อะไรอย่างนั้นได้ เลิกติเตียน ไอ้นี่มันไม่ได้โง่นะ ไอ้นี่มันไม่ได้โง่นะ ไอ้อย่างนี้แม่ต้องไม่ให้สึกครับ ต้องนิมนต์ไปธุดงค์แล้วก็หายไปเลย นะครับ เจอตรงไหนก็นิมนต์ครับ นิมนต์ไปธุดงค์ เข้าไปภูคงภูควายอะไรอย่างนั้นนะ คือผมมองว่าสติมันไม่ดี คนด่าคนอื่นไม่ดีหมดอ่ะ ดีตัวเองคนเดียวอ่ะ นะครับ บางครั้งมันก็พูดมีเหตุผล บางครั้งมันก็พูดเพ้อเจ้อ นะครับ ผมไม่เรียกท่านแล้วนะครับ ไอ้ใส่บาตรนี่มันแล้วแต่เรา นะครับเดินบิณฑบาตมาเนี่ยเวลาจะใส่บาตรเนี่ยมันแล้วแต่เรา ไม่เป็นไรครับเอาไปตัดต่อก็ ปล่อยเถอะครับ พระดีผมก็กราบเท้าเลยนะครับพระส้นตีนอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะครับ มันไม่ไหว มาพูดหงุดหงิดอารมณ์นะครับ ปล่อยเถอะครับมาใครจะเอาไป ตัดต่อ ก็เห็นนะไปตัดต่อกันเยอะฮะผมก็นิมนต์หน่อย นิมนต์มาบิณฑบาต ที่จังหวัดกาญหน่อย นะครับ ผมเตรียมลูกศิษย์ลูกหาไว้เตรียมใส่บาตรแล้ว นะครับ มันกวนตีนเข้าทุกทีนะฮะ มันชักกวนตีนผมหงุดหงิดฮะมาเนี่ย